โอ้ ถืออะไรมาอย่าบอกว่าเอามาให้หนู
ไม่ใช่ไม่ใช่ถุงนี้
ไม่ใช่ถุงนี้เออพอแล้ว
โอ้ยจังเลยเหนื่อยไหม
เอาน้ำ ดูดิ
เหงื่อแตกพราก
ดีค่ะ มาไกลเนี่ย
ถึงนี่เอปล่อยมา
ของเพื่อนคนหนึ่งไม่ซื้อให้เพื่อนได้หรอ
ชาเขียวอ่ะ
ไม่เอาก็ได้นะ
แอปอ่ะ เฮ้ย เอามึงหายไปไหนแล้วอ่ะ พิมพ์ซื้อมาให้มึงด้วยอ่ะ
เมื่อกี้พี่ไม่รู้ว่ามัน
โอ้ยพิมดีใจมากเลยอ่ะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
พี่ไม่กล้าคุย
ทำไมอ่ะ
มานั่งข้าง
พิมในนี้ก็ใหญ่มากแล้วนะ
ไม่ของของน้ำมาขวดเดียวที่เหลือของเพื่อน
ใช่
เอาเหรอ
ล้อเล่น
แย่แล้วเมื่อกี้
อ้วน เอา
เวลาอ้วนจะปก
วางไว้ก่อนเดี๋ยวเอาเข้าไปไว้ตรงนี้ก่อน เอามาใช้งานตลกวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งานแก้แล้วทำไมไม่เอาไม้แขวนไปเก็บด้วยอ่ะ
แบวแบวสวัสดีค่ะ
เออมาแขวนหัวตีมกับ
ตีแนทเนาะตีแนทเนาะ
โอ๊ยโอ๊ย ไม่เอา
เนี่ยเวลาแม่หนูตีแม่หนูจะทำ เวลาแบบทำอะไรผิดใช่ไหมเดินเข้าไปในบ้านเปิดประตูบ้านปุ๊บเดินเข้าไปในห้องนอนแล้วก็ เดินออกมาอย่างนี้แล้วก็ปิด
ไปไหน
วันเนี้ย ทำอะไรเอาไว้อย่างเงี้ย แล้วก็บิดอยู่ได้บิดเงี้ย บิดขู่อ่ะให้เรารู้สึกว่าแบบ
ต้องสารภาพ
แม่ต้องเจ็บมากแน่ๆหรือบางทีก็บอกว่า
ต้องสารภาพ
ชอบสีอะไร ไปเลือกมา แล้วก็อย่างเงี้ย หยอง แล้วเป็นรอยอย่างนี้เลยเป็นแบบรอยอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย ไปโรงเรียนสองข้างต่อกันสามารถรอยสามารถต่อกันได้
สวยงามไง
แม่ถามว่าเป็นไรอะมึง โอ๊ย ตีไม่บรรยะบรรยังเลย แล้ววิธีการเด็กๆนะคะถ้าใครโดนแม่ใช้ไม้แขวนเสื้อตีวิธีการที่ทำให้เจ็บน้อยที่สุดนั่นก็คือเลือกไม้แขวนเสื้อที่หนา หนามันจะไม่ค่อยเจ็บมันจะตีไม่ค่อยเข้าแต่ถ้าบางๆมันจะฟัด
แล้วถ้าแม่เอาเกลียวออกก็คือยืด
อันนั้นก็ไม่ใช่แม่แล้วนะอันนั้นน่าจะเป็นอย่างอื่นแล้วแหละ น่ากลัว นี่อ่ะ ก็จะ เนี้ยแล้วก็ระวังอย่าให้พลาสติกมันหลุด ไม่งั้นก็จะเจ็บ ต้องเลือกอันหนาๆนะคะอันแบบนี้เจ็บ แน่นอน อันหนาๆ เฮ้ย อยู่กันทั้งวันไม่เหนื่อยหรอ ง่วง พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมง นี่ของพี่เปิ้ลหนูไม่ต้องโพสหรอกพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงตอนแรกเดาว่ากี่โมงเที่ยง สิบเอ็ด ไม่รู้รีบมาทำไม แต่ก็โอเคก็สิบเอ็ดก็สิบเอ็ด แล้วเจอกันแต่ว่าไม่เอาของอ้วนนะ
ร้องเสร็จแล้วออก ร้องเสร็จแล้วออกเลยป่ะนะ
ฮะ
ร้องเสร็จแล้วออกเลยป่ะ หรือรอพร้อมเย็นเลิก
ไม่รู้เลยอ่ะเหมือนตอนแรกหนูก็ขอเขาออกเลยนะแต่เขาก็บอกว่าอาจจะมีแบบสปอนเซอร์ตอนจบอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงนี่ก็จะจบแล้วนะอีกไม่กี่เพลงคือเราช่วงสุดท้าย อืม ก็ไม่ได้มีค่าแตกต่างกันเท่าไหร่หนูว่า ฮะ เดี๋ยวฟังเพลงต่อ จ้า
ใครเพื่อน ไม่เคยเพื่อนไปอีก เลยเลยพิมพ์
สาวห้าเหินเชียงรายจาโรวีโอ้ยโย เป็นอะไรอ่ะ งงจัง นี่หนูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาถ่ายหนูวันไหนเนี่ย เขาไปถ่ายที่ไหน วัวแรมแรงฮี
เอาเหอะสั่นละ
อันนี้เล่มนี้ค่ะ
นี่ของพี่เปิ้ล
เปิด เอาทุกหน้าเลยไหม
นะ อีกเล่มนึงให้น้ำเขียนชื่อ
ต้องเขียนชื่อด้วย
ไม่ทันแล้วพี่กอฟไม่ทันแล้วพอแล้ว
เขียนให้พี่เปิ้ลนะ
เขียนชื่อเล่มละห้าบาท
เขียนให้พี่เปิ้ลนะ
เอา โอ้ไปเรื่อยละเบอร์ เหนื่อยมาก
พี่ก๊อฟเนี่ย
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเขียนไงก๊อฟลูกก๊อฟเปล่า
อ๋ออ่าขอ
เอาที่น้ำสบายใจ
ก๊อฟแก๊ป
กิฟต์ปุ๊บ ทำไมเอาไปหมด
โอ๊ยหมดสิทธิ์คำสร้อยอีกแล้วรวมฮิตติดดาว อัลบั้มรวมฮิตติดดาวครับ
พิมพ์ของมาผลงานผลในกระเป๋า
เอ้า
ของจูน
ตกลงเซ็นอันไหน จูนอยู่ไหนจูนมาเปล่า สอบอะไร
ก็
ไม่ต้องไม่ต้องอ่านอ่าหนูไม่มีอ่านเลย
เดี๋ยวจะให้เป็นเลขา เขียนชื่ออีกไหม
ไม่เขียนแล้ว ถ่ายรูปกันเพราะว่าเราอยู่กันน้อยรีบถ่ายกันเถอะ อ่ะยืนทุกคนยืนหน้ากระดาน
อ่ะแล้วเดี๋ยวแล้วใครจะถ่ายให้ล่ะเดี๋ยวยืนหน้ากระดาษ
ถ่ายเซลฟี่พอ
เดี๋ยวพี่พอด้วย
อย่าเอาอะไรเยอะแยะ
ต้องยกกล้องขึ้นมาใช่ไหม
ยืนก็ยืนยืนกล้ากระดานดิอย่าซ้อมหน้ากระดาน
อ่ะยืนหน้ากระดานเอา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 ยืนหน้ากระดาน
อ่ะยืนแล้วก็เดินอ่ะอ่ะ
ไหม
ไม่เป็นไร เอ๊ะ แล้วมาอ่ะเอาจากแถว นี่ นี่แล้ว
ทำไม
เดี๋ยวจะได้รีบถ่ายดิ เดี๋ยวพี่นะ เดี๋ยวพี่นะ ถ่ายเยี่ยมมากอะไร
ทีละคน
เดี๋ยวกัน พี่เปิ้ลเดี๋ยวไปหัวหน้าไปต้องไปอยู่ข้างๆสุดท้ายหรือว่าพี่ต้องพี่เปิ้ลต้องไปอยู่หัวแถวพี่เปิ้ลต้องถือธง
ทำไมอ่ะ
ต้องมา
ถือธงลีน้ำด้วยเปล่า
ฮะ
ถือธงป้ายลีน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ถือธงนักเรียนจะไปเรียนวิชาพละศึกษาต้องเดินไป
อย่าพาซ้ายหันขวา
อ่า
หันไม่ถูก
โดนหมด
การ์ตูนเหรอ ทำไมอ่ะไม่ถ่ายเหรอ ห้ามท้ามาขอตอนหลังอะนะ
จะดึงอะไร
อ่ะ
จะดึงอะไร ขอไม้พองด้วยค่ะ
โม้ไปได้ไหม
เตรียมกล้องขึ้นมาเลย
ฮะ ไม่มีโทรศัพท์เหรอ ทำไมเป็นเพื่อนอย่างนี้เอาโทรศัพท์เพื่อนมาอย่าแตกแถว
ได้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 
ดีงามอุ้ยแต่ตอนกลางคืนมันจะ
เออตอนคืนเดี๋ยวดูก่อนนะลองก่อน
นักเรียนห้ามแทรกกันนะ มา
เอากว่าจะเจอน้ำจะถึงแล้ว
โหแล้วกล้องเร็วมากด้วยนะ กล้องมือถือหนูว่าเร็วมากเลย
เออชักช้าบอกว่าจะเซลฟี่ตั้งนานแล้ว
ได้อยู่ไหม
นี่ไงไปพาโนรามาเลย เฮ้ยปุ่มพังป่ะเนี่ย
ลองก่อน
ต้องเร็วมาก เออปุ่มพังแล้วเปล่าวะ ปุ่มกล้องหน้าพังอะ อ่ะ
ถ่ายแล้วแต่แถวมาถ่ายรูปได้ <laughs> ยังจะยืนเชื่อเชื่อเลยเชื่อเลย
แตกแถวออกมาออกมา
คนยังไม่ถ่ายอะแต่แถว
อุ้ยน้ำนี่มันมืดอ่ะ
นี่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  นี่ไงนี่ไงไฟนี่ไงไฟ
แต่ถ้าทางนี้มืด
เอออย่างนี้ดีอ่ะวันหลังเราทำแบบนี้กันดีกว่าเอาอันเดียวกันอ่ะนี่หันเข้าหาไฟไปดินักเรียนอย่ามาเข้ากล้องคนอื่น
เก็บตังค์ด้วยนะ เก็บตังค์ด้วยนะ เก็บตังค์ด้วยนะ
ใช้กล้องพี่วาดได้ไหมกล้องหนูเร็วมากเลย
ได้อะ
พี่ป้ออันนี้แม้สวย
เอาของพี่วาดก็ได้
เนี่ยดู
เอาของพี่วาดเอาของพี่วาด
อ่ะ นักเรียนอย่ามายืนบังเพื่อนสิคะ
ค่ะค่ะค่ะมาแล้ว
ไม่ทันแล้วมั้ง
นักเรียนนี่ที่นี่มีไม้เซลฟี่ด้วย
จะได้มีเซลฟี่
เดี๋ยวไปดู
อืม อ้าวนักเรียนทำไมแตกแถวอย่างนี้ ครูก็เลยไม่รู้เลยว่ามีการแทรกแถวกันเกิดขึ้นหรือเปล่าพี่ว่าไม่ถ่ายเหรอเพื่อนอยู่ไหน
ขยับไปข้างหน้าไหม ข้างหลังจะได้มีแสง
แน่ อ้าวหัวแถวมันนี่
กระเถิบไป
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออหัวแถว นักเรียนตามมาพอ นักเรียนที่ถ่ายแล้วไม่รบกวนเพื่อนๆนะคะ
แปลมาแปลมาแปลมามันเซลฟี่เซลฟี่
คุณค่ะ
ไปแล้วไปเลยไปแล้ว
อย่าว่าหนูสิเดี๋ยวหนูแก่แก่เร็ว
คุณครูควรจะอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่ควรจะเดินมา เพราะแสงมันจะเริ่มน้อยลงน้อยลงนะคะ
ค่ะ
เด้งตีไปถ่ายจะได้มาถ่ายต่อเอามาดูก่อนเนาะ
ดูค่ะ
อืม อืมแล้ว
อะไรอ่ะเราต้องของไงต้องมี skill ในการแบบ
ไม่เป็นอ่ะ ให้น้องถ่าย
นี่จะถ่ายไม่เป็นหรอ ทำไมโอ้โหเป็นคนแบบไอ้นี่เรื่องโฟกัสมากเลยเอาใหม่ มันต้องมีสักรูปที่ชัดเด็ใช่ไหม มา ฮะ อ้าวหนูไหว้พี่ก่อนหนูกลับก่อน สวัสดีค่ะอาจารย์นี่คืออาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาของหนูค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันค่ะอาจารย์
ใครตีวะน้อง น้องอ้อยแกทำไมแล้ว
อาจารย์ปู่
ต่อแถวแถว
อะไร ไม่ นี่ไงนักเรียนบอกแล้วอย่าไปยืนบังเพื่อนสิคะนักเรียน
อาทิตย์ไม่ได้
ขยับ เยี่ยมมากอ่าเรียน ช้าช้าลีลาตายพวกนะคะ
แต่มันใกล้ไปไงมัน
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่า
ฮะ มาช้านักเรียนแถวจบแล้วอ่ะนักเรียนทำไงอ่ะ
เอาเอาเอา ต่อไปก็ได้มั้งเสียว
อ่ะ
เสียวหลัง
ไอ้เจ้า ทำไมไม่สั่งของเดียวกับพี่เปิ้ล
เดี๋ยวสั่งสักลัง
เอ้ย อะไรนะ
เดี๋ยวสั่งลังนึงเลย
สั่งแล้ว
สั่งซะเขารวยไปหมดแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
ใส่ดีนะรู้ป่ะ
อะไรไหม สุดๆ
ผู้ชายใครอ่ะทำไมเลือกรูปนี้มาสงสารอ่ะ
หนึ่งสุริยนต์หนึ่งสุริยนต์
ทำไม
ทำไมเลือกรูปหน้าเขาแบบให้หน้าเขาอยู่แดด
เออต่อแถว
นักเรียนต่อแถวค่ะ
ต่ออีกรอบได้
จำได้
ไม่ได้
เป็นคนสุดท้าย
ต่ออีกรอบไม่ได้ค่ะ
จำหน้าได้หรอ
อ่ะนักเรียนต่อแถวกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปหานักเรียนเอง นักเรียนไปสอนเร็วว่าเขาต้องต่อแถวกันยังไง
ไปแล้ว
ไหนใครถ่ายให้
แค่ว่าจ๋า
เรียบร้อย เป็นตายาก ขอบคุณค่ะอ่านักเรียนกลุ่มใหม่ ไหนเรียนกลุ่มใหม่
ขนมมาฝากคุณครูค่ะ
นักเรียนทำดีเรียนอยู่เป็น นักเรียนเรียกว่าเรียนอยู่เป็นนะ คุณครูเหนื่อยมากเลยค่ะเจอนักเรียนเยอะมากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะแต่นักเรียนโอเคนักเรียนจิตพิสัย
ตื่นเต้นเต้นนักเรียนตื่นเต้น
เดี๋ยว ชักช้าลีลาตายพุ่งนะคะ พวกทางพวกนี่นะ
นักเรียนถ่ายอยู่ได้ไหม
ขอบคุณค่ะ มีไหมพี่ดา ถ่ายแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่
ใช่หรอ
ใช่ที่ส่งหนังสือให้ว่าทีนี้
มัวอย่างเงี้ย ค่ะ ทำไมมันไม่ชัดอ่ะ มันไม่ชัดอ่ะเพราะแบบ ที่ถ่ายวิดีโออะชัด ดูสิ
เอ้าแต่มีโอไหมอะไปแคปเอาเหรอ
วิดีโอ โอเคสวัสดีค่ะ นักเรียนค่ะให้ทำสีผม นักเรียนก็เป็นระเบียบดีเนาะเขาห้ามตัดผมเกินสิ่ง มาถึงตรงนี้เลยเป็นเด็กที่น่ารักมาก เป็นนักเรียนมัธยม น้องคนนั้นนักเรียนหลังห้อง
เรียนหลง
ผมซอยมาก ผมแบบนี้เขาให้รวบนะมันเริ่มยาวแล้ว
ยิงเลยว่ะ
สบายมากเลยมิ้น
โอ้ยขอโทษ นี่ข้างหลังเอาเสามาด้วย อะไรนะข้างหลังเอาเสามาด้วย
ไป
นี่ไง
นักเรียนหลังห้องเจ้าของเรียนห้องเรียนแย่ ไว้ผมทรงขัดใจแม่ มาโรงเรียนแต่สายประจำ โอเคครบติวแล้วนะคุยอะไรกัน อีพิมพ์อย่าขายความลับเพื่อน ฉีกออกมาเดี๋ยวนี้ มันยิ่งหลอกง่ายอยู่ อีพิมพ์ออกมา ไปละสวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอโทษทีนะ
ไม่ต้องขับเร็วนะรถ
เจอกันพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมง
พรุ่งนี้ไม่ได้มา
คนเริ่มกี่โมง มาเลยหกโมงเหรอ ใช่ หกโมงคือเปิดประตูหรือคอนเริ่ม
ไม่รู้เขียนในบัตร
คอนเริ่มหกโมง
มิ้น
ไปไหน
สอบ
ไปสอบ
ไปทำงานไต้หวัน
จริงเหรอที่ทำงานเขามีให้สอบด้วยเหรอ อืม สู้ๆขอให้ได้
พรุ่งนี้เราก็สอบ
สอบกันหมดเลยนักเรียนนักเรียนสอบ
พรุ่งนี้เราก็สอบ
กลับไปนะ ที่สามไปนะ
หรอ
เจ็บมาแล้ว ขับรถดี
ขับรถดีล่ะ
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องซิ่ง
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟทำอะไรพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเรียกพิมพ์เหรอ
ไหวไหมคะคุณครู
คุณครูคุณครู
ขับรถดู skill ขับรถ
ชนรถตัวเองป่ะ
จนน้องปักลงไปไหน แล้วรถจะออกทางไหน